KCE-HANA ค่ะเผื่อใครไม่ได้รอบที่แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้มันพอจะเป็นไปได้ไหม
ครับ อ๋อเขาของเขาเป็นชุดชุดเด้งอยู่แล้วครับถ้าสมมุติว่าชุดพวกนี้นะครับถ้าถ้าเราไม่ได้ขายเนี่ยถ้าผมถ้าเราไม่ได้ขายเป้าออกอ่ะมันมีโอกาสที่มันจะลงกับเทรนเดิมของมัน
ค่ะ
ซึ่ง ตัว เค ซี อี อ่ะเห็นไหมครับชุดเนี้ยถึงเป้า สองหกหนึ่งจุดแปด พอดีแล้วชุดเนี้ยก็หลุด
อืม
เนี่ยเราเราพยายามดูตรงนี้ครับที่ผมพยายามบอกพวกเราว่าพยายามดูว่าคือ แต่ละตัวมันมี volume ที่ติดค้างตรงไหน คือเดลต้ามันเป็นชุดขาขึ้นเพราะมันมีสะสมแล้วมันเบรกถูกต้องไหมครับแต่เราดูเค
อืม ค่ะ
ซี เห็นไหมครับ เค ซี ภาพใหญ่คือมันมี วี เอ ก้อนใหญ่
อืม
แล้วข้างล่างเป็นก้อนเล็กแสดงว่าอะไรแสดงว่าชุดนี้เป็นชุดเด้ง นะครับเนี่ยผมเปิดไปดูฮาน่าอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับจะชัดๆว่าถ้าเราไม่ขายอ่ะมันมีโอกาสที่มันจะกลับเทรนเดิมของมันสูงมากอย่างฮาน่านี่ชัดเจนเลยเห็นไหมครับ
อืม
กลับไปเนี่ยจะ low เดิมละ นะครับตัวเนี้ยพวกเนี้ยเหมือนกันหมดเลยนะครับมี
อืม
volume ที่ติดด้านบนเยอะ นะครับ อ่า
อืม
อืมจริงสองตัวนี้ชัดเลยจริง